สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเที่ยง มื้อนี้ก็บุญบ้านนาหอยปังพี่น้องเอ้ย ก็มาแวะเฮือนละบ่าว <laughs> กินข้าวปุ้น <laughs> อันจัดอันนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> ลูกชาย อันนี้ของเบียร์เวียด <coughs> ราคาถืกอยู่ พอกินอยู่
15 บาท เงินกีบนี่ 10,000 กีบ ต้อง 10,000
แต่ว่าเบียร์ลาวบ่ได้เด้ มันแพงเด้
เวลา 20 บาท
เนาะ 20 บาทบ่ทางนี้ ทางแถวบ้านนะ 25 บาทพุ้นใด เบียร์ลาวน่ะ ป๋องส่ำนี้น่ะ กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำยาตีนไก่ แต่แซ่บพี่น้อง
ไผเฮ็ดกูนั่น
น้ำมันน่ะ อันนี้อีร้อยมันเฮ็ดมาซื้อใส่ใหม่
ตีนไก่นี่อิหยังนี่
ไก่ อยู่ศาลา อยู่ศาลาป้า
มาแวะนี่ก็สิไปแวะเฮือนแม่มินนี่พี่น้อง
มันว่าเสื้อดำมันยังตัวหนึ่ง
อยู่ศาลา เขาเจ้าไปถามอยู่พุ่น
ข้าวปุ้น
ถามเพื่อนนะเอ้ย เสื้อดำนะ เสื้อดำชุดป้านะมันหลายโต
แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่ข้าวปุ้นนั่นแหละ นิยมเฮ็ดกัน กินยามบุญบ้าน
คนเราคนยอมเชื่อนั่น
มาเฮือนละบ่าวคนที่เพิ่นตาเสียตาข้างหนึ่งนั่นแหละ ตาบอด เพิ่นก็ไคแน่แล้วคู่มื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงแน่ บ่ได้เจ็บ บ่ได้อันนั้น แต่ว่าตาน่ะเสียข้างหนึ่งเลย บ่เห็นหุง บ่เห็นหุงข้างหนึ่ง แซ่บบ่
น้ำปลา แต่ว่าใส่พริกไทย ไปไปเบิ่งเสื้อนะ
ไปนะแม่
เขาเอาไว้ใช้เขาเอามาแต่ว่า
มานะแม่กินข้าวปุ้นนี่
เออ พูดนะ มาได้ ได้ เออ พูดไปละ
ให้เสือดำมาผูก ขนาดนั่งข้างว่าไง
แม่น
พูด พูดเลย เสื้อมาเขาเจ้าเบิ่งแน่
500 แพงนะ เพื่อสิได้เงิน 500
ไปเฮ็ดการนะใช้จังได๋
<laughs>
มันหาหวาน
เจ้านิยมกันนุ่งเสื้อดำเนาะเสื้อดำมันนี่นุ่งม่วน
เจ้าใจกันมาหลายคน
มันนุ่งม่วนอะไร
ใช่เสือดำ
มันถามมันเบาเฮาเนาะ
นุ่งสบายเลยก็เย็นพร้อมเลย
มีได้แห้มได้ลุงเสื้อดำเลย
เอาแดดก็แหมเนาะ
มันเป็นผายแท้เด้เนาะมันได้ไปเฮ็ดให้มันบ่แห้ง
เอาขอใช่นะ
แต่ว่าคันเสื้อพวกเสื้อเจ๊กเสื้อจีนน่ะโอ้ยออก
เออไอ้หมอไอ้นอนนะ แม่อยู่แล้วอยู่ห้องการแล้วสลามแล้ว
บอกเพื่อน เพื่อนไปผมเพื่อนป่าเพื่อนปะ นางทุกคน
แดดบ่แห้งแต่ว่าร้อนจัดเลย
จะเข้าขึ้นมายังบ่ได้เห็นแน่
พี่น้องเอ้ย บัดสิร้อนก็ร้อนมื้อวานมื้อซืนนี่ยังหนาวอยู่
แม่น
มาเปลี่ยนบัดนี้ร้อนวูดเลยเนาะ
ว่านี่ก็มันนี้แม่นเริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้
เข้าฤดูร้อนเต็มโตแล้วแหละเพราะว่าบุญเดือนหินใกล้อีกหมอเข้ามาแล้วบุญ ปราสาทเดือนหิน
เป็นบนหินเนาะ
ช่วงเช้าคนร้ายอยู่ผม แต่ที่พี่น้องมันกินร้ายอยู่
มีไผมาอยู่สหลายคนอยู่
ไปใส่นี่ มา ลูกเซิร์นเนี่ย มาแต่ละสองสามคน มาเรื่อย มา ป้าผมที่พูดเมื่อ
มันใครแน่แสบ
เอาแต่ว่าเครื่องจับไปไม่ได้หรอ
มาสวยไปปักซองมาลงมา เขาเก่าโมงไปโมงปลาย
เรามันดีเลย มันจะบูชานะ
กินที่เขาซะก่อน แล้วผมยังซอยสี่สามสี่
อาชีพจักพันนะพี่เคย อาชีพจักร้อย
บ่ได้หลายร้อยสัมปะ
มันบ่พอกันบ่ บ่พอกัน
แนวล่างคนสั่งพันหาแล้วมาทุกป้าก็บ่ได้ เอื้อยก็บ่ได้มาแบ่งกันสามคนสี่คน เอาจากพันปลายแหละลูกเอาพันปลายไปแหละ มาไผก็บ่ได้แล้วให้ป้าเนี่ยป้าใหญ่นี่สามคนเนาะมาสี่คน โอ้4,500
บ่เรามันกินข้าวปุ้นต่อ แซ่บบ่ แซ่บอยู่เนาะ
โอเคอยู่นะ
มันอยู่
ขายผักไม้หลายๆไปได้ขายผักไม้
ข้าวต้มเพิ่นก็มีได้พี่น้อง เอาข้าวต้ม
โอ้ย
สิเอามา จะโคมหนึ่งบ่ได้ให้มาคำ
สูบน้ำแดงเขาบ่ได้ดอกเบียด
เลยแม่น
น้ำแดงเขาบ่ได้
เอาญาติน้ำแดงแหละ ญาติแหละ
เจอน้ำแดงกัน
ญาติน้ำแดง
บ่มีน้ำแดงก็กินบักน้ำเหลืองบัก
จะมาแต่
สีทองนะโลด
บ่ปู่จะมาแต่บ้านผู้ อ๋อหากับมาหอนเนาะ
มาบอกมาแต่
มาในห้องนึงยังว่าเดี๋ยวนี้มาแต่บ้านทางได้ห้องนึงเลยเดี๋ยว
อ๋อ
มาแวะกินข้าวกินยังเลยครับ
หอบบ้านแล้วบ่
มันน่ะบ่ทันขายบ่
ขายแล้วเอาไปเบิด
โลเท่าไดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยโลช่องหก
โอ้โห
โอ้ ลงตลอดเลยเนาะ จักซ้ำหากันยังพอสูอยู่ได้มา
เออจึงซ้ำยังดีนะเนี่ย
แม่มันลงแห้งอะไร
คือว่าปีกายนี่คือว่าไข่กว่านี้แม่นบ่
ปีกายสี่ปลาย
ราคาสี่ปลายว่าพี่กาย ก็จะมา
10 กว่าละ มีที่พ่อ10 ล้านใช่ไหมนี่ ลงครึ่งหนึ่งนี่
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ
ตกว่าๆเลย
สมมุติได้10 ล้านสิได้5 ล้านเอาสมมุติว่า
คือว่าเฮาเบิ่งในคลิปป้าเอื้อยน่ะคือว่าหัวใหญ่อยู่มันก็ได้
ไงมันนั่นราคามันบ่ดี
คนที่ปลูกร้ายก็จะยังห้องโอ้โหเลย
แงนห้องแท้
บางคนเขาลงลายเลยได้ป๊อปตัดใจลง
มันหัวเริ่มกันปีนี้หัวหน่อย
นั่นแหละเฮาว่าป๊าดเราเห็นมีแต่หัวใหญ่ๆเรางัดขึ้นมาน่ะ
ได้ราคาบ่เป็นใจให้
แม่น
เออกะ ถ้าใครกวนเขาบ่ได้กำไรบ่ได้ดิ มีแต่อีลากำไรกับยามันเล็กน้อย นี่ยาพาหุ่นกับยามันบ่หลายบ่ได้
ปี ไป บริษัท
ของยากะมีเล็กน้อย มีเก็บไปนำ ราคานี่ แต่ดาวนี่สิกลับเมื่อบ่ได้ฮักกะมาเด้
ฮักกับมาเลยนะฮักกับฮอด
ฮักกะฮอด
หาก็มาฮอดโดยสิไปยกยอดโซฟาวะ
ไปยังยอดตัวบ้าน
ไปบ่ายไปบ่ายอยู่
ลงทางใต้นั่นนี่เพื่อนเขาบอกดาเป็นอะไร
ที่มันใหญ่อยู่หั่นแหละ เขาบอกให้คนหลายเขา
เจ้าแม่แต่พูดบ่
เออ เขาวีดเฮาคนหลายบ่ได้ นะ
ยามบุญเนาะ
โอ้ยสถานที่บ่แคบดีว่ะ
แต่มันแคบแล้วมันที่แล้วมัน
อืม
แค่ผมบอกว่าคนมีบอกนางได้แบบ
บ่แล้ว
อยู่กันตุ่มอยู่เว้ย
ลมก็บ่อยากผ่านอีกเลย
ไปทางนี้ใครแน่เนาะยังว่าวิวิวิ
มันเฮือนอัดบ่ได้แถวน่ะ
อืม
แต่ของบ้านมันมีแต่ก็ไผ่บ้านวางไว้เบิดอันนี้เขาเน้นมา
อืม
บังกันเล็กน้อย
ที่
ใครเน้น
มันยามหนาวแล้วมันหนาวปวดมือเหมือนบัง
น้อยเนี่ยมาแล้วลมขึ้นมาทางในบ้านพอสู่พอไป
อืม
ต้นตุ่มเลย
แม่น ดีแล้วมันห่อนค่อยบ่หนาวบ่ไหวบ่หนาว
ฮ้อนเลยทางนี้
ฮ้อนนี่ไฟกว่าหนาวแม่นท่วมเลย ถ้าหนาวนี่บ่มีหมองอยู่ เชือกก็ซ่อนสี่ซ่อนห้าคน อันนี้ห้อยเพื่อลอกหนังไว้
ตึกนี้จะมือตึก
ตึกกามีแต่วานห้าวานห้าว
โอ้ตึกลมตึกฟ้าเคยหนาวๆน่ะ
โอ้ย
โอ้ยมา
มันนี้ไก่เคยหลักมาใช่ไหมนะว่านี่
เรื่องมันก็ได้
มันได้ถาง
สนุกต้นเอาเองอะไรกันน่ะ
บ่จังมันดีมันเกี่ยว
มันอยากเป็นพี่หัวกุด
ยุคห้ามนะ
อืม
เงียงแรงๆเนาะ
นี่แหละมันแล้ว
อะไรพวกมันแบบจับโยก
มันค่อยๆนะ
อืม
เริ่มแล้วเนาะเริ่มสิมีลมอันนี้แล้วได้บ่
ได้แล้ว
อีกเดือนหน้าเดือนนี้ก็เจอพายุใหญ่แล้วบ่ยันลมยันพ้นนั่นแหละ อีกเดือนสองเดือน
พยอนนี่ก็จะแง่เด้เก่า
อืม
ตาหูเรื่อยแล้วกันน่ะ
ใกล้แล้วบ่จ๊ะ2 โมงบ่
สบาย2 โมงก็ยังให้มันร้อนบ่อยู่
อืมหากัน12 โมงเนาะบ่ได้มาดอก
คนบ่มักน้ำเรื่อง